สะดวกซื้อเครื่องมือช่างก่อสร้างครบวงจรซูเปอร์ทูจัดไป มีทั้งเครื่องจักรหนักถึงประแจคีมค้อนซูเปอร์ทูจัดให้ สั่งซื้อสะดวกสบายทั้งหน้าร้านและออนไลน์ซูเปอร์ทูก็ฉับไว ถูกใจใช่เลยบริการประทับใจ ซูเปอร์ทู ซูเปอร์ทูเรามีสว่านไฟฟ้าเครื่องมือการเกษตรทำสวนและตัดหญ้าซูเปอร์ทูเรามีปั๊มน้ำแรงดัน เครื่องปั๊มลมเครื่องเชื่อมก็ครบครันซูเปอร์ทูเพราะเรามีรอกแม่แรงสินค้าแท้ทั้งร้านราคาก็ไม่แพง เครื่องมือพร้อมใช้งาน ถ้าคุณเข้ามาเราก็พร้อมบริการสะดวกซื้อเครื่องมือช่างก่อสร้างครบวงจรซูเปอร์ทูจัดไป มีทั้งเครื่องจักรหนักถึงประแจคีมค้อนซูเปอร์ทูจัดให้ สั่งซื้อสะดวกสบายทั้งหน้าร้านและออนไลน์ซูเปอร์ทูก็ฉับไว ถูกใจใช่เลยบริการประทับใจซูเปอร์ทู ซูเปอร์ทูสะดวกซื้อเครื่องมือช่างก่อสร้างครบวงจร มีสินค้าหลากหลายครอบคลุมทั้งงานเล็กงานใหญ่ รับประกันสินค้าแท้ทั้งร้าน
สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมคือแมวนำโชคของซุปเปอร์ทูสะดวกซื้อเครื่องมือช่างก่อสร้างครบวงจรนึกถึงซุปเปอร์ทู www.supertoo.co.th อยากให้ทุกคนแวะเข้ามาดูครับ เจริญกรุง 15 ขออนุญาตแนะนำคุณโยรองหัวหน้าเผ่าซุปเปอร์ทูครับ สวัสดีครับ ว้า
ครับ สวัสดีครับ
ว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางซุปเปอร์ทูนะครับ ก็มีสินค้าราคาพิเศษนะครับมาให้เพื่อนๆให้พี่ๆน้องๆได้ เลือกตัดสินใจและเลือกแล้วก็ชมกันนะครับ วันนี้นะครับก็ สินค้าแรกนะครับ ก็จะมีสว่านไฟฟ้าเป็นแบรนด์ของ BDS นะครับ เยอรมนี ครับ ตัวนี้ เป็นแบรนด์ของเยอรมัน กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,150 วัตต์ครับ สินค้ามีรับประกัน 1 ปี ตัวนี้นะครับรองรับการเจาะได้ 2 แบบ ก็คือการเจาะด้วยดอกแจ็คบอสนะครับ ได้ขนาด 13 ถึง 40 มิล แล้วก็รองรับการตาบเกลียวได้ด้วยนะครับ ถึง 16 มิลลิเมตร ความเร็วรอบนะครับ แบ่งเป็น 2 step แบ่งเป็น 2 step นะครับ แต่รวมความเร็วรอบอยู่ที่ 50 ถึง 450 รอบต่อวินาที ต่อนาทีนะครับ พูดผิดครับผม ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ BDS เป็นรุ่น MAB 485 ใช้ไฟบ้านนะครับ ไฟ 220 โวลต์ เป็นสว่านแท่นแม่เหล็ก มีระบบหล่อเย็นให้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ราคาปกติ อยู่ที่ 56,000 บาท
ว้าว
ผมจำกัด 2 ตัวนะครับสำหรับคนที่ทักเข้ามา 2 คนแรกนะครับ และสนใจจริงๆ ตัวนี้ผมให้ราคาต่ำกว่าทุน ราคาอยู่ที่ 40,000 บาท
ว้าว
แล้วก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีนะครับ ตัวนี้แบรนด์เยอรมนี ผมย้ำแบรนด์ของเยอรมนีนะครับ BDS นะว่า ผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้ว เป็นแบรนด์อันดับต้นๆในการทำสว่านแท่นแม่เหล็กไฟฟ้าเลย ครับ สินค้าแรก ส่วนตัวที่ 2 จะเป็นปั๊ม submerse นะครับ ปั๊มบาดาล เป็นของมิตซัน ยี่ห้อมิตซันนะครับ ของเกาหลี แล้วก็จะมีมอเตอร์ของแฟรงกิน ตัวนี้ตัวเครื่องมิตซันแบรนด์ของเกาหลีนะครับ ตัวนี้ประกอบด้วย 16 ใบพัด 16 ใบพัด
สะดวกซื้อเครื่องมือช่าง
ตัวนี้ 16 ใบพัดนะครับ แล้วก็ มอเตอร์แฟรงกินเป็นมอเตอร์ของอเมริกา มอเตอร์ชื่อดังอยู่แล้ว มอเตอร์สำหรับปั๊มบาดาลปั๊ม submerse ทุกคนรู้จักกันแน่นอน ตัวนี้จะมาเป็นเซตนะครับ ตัวเครื่อง มอเตอร์แฟรงกินกล่องควบคุมการทำกล่อง control นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟยาว 45 เมตร รวมถึงฝาครอบบ่อ พร้อมใช้งานเลยทีเดียว ตัวนี้ผมมีอยู่ 4 ตัว 4 ตัวเท่านั้นสำหรับคนที่ทักมาก่อนเหมือนเดิม 4 ตัวนี้ราคาปกติ 15,500 บาท คนอื่นเขาขาย 15,000 16,000 17,500 ผมไม่ขายครับ 4 ตัวสุดท้ายสำหรับคนที่ทักมา 4 คนแรกเท่านั้น ราคาอยู่ 9,500 บาท
ว้าว
9,500 บาท
ว้าว
นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าใคร ได้จับได้ซื้อ 2 ตัวนี้ไปอ่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ราคาผมรับประกันเลยว่าถูกที่สุดลองเช็คดูที่อื่นได้ครับ ขายแพงกว่านี้เยอะแน่นอน อันนี้ผมจำกัดจำนวนเพื่อผมตัดล็อตมาได้สำหรับคนที่4 คนแรกเท่านั้น 4 ชุดเท่านั้นนะครับของมิสซัน แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะมีสินค้า ใหม่ เป็น Magic Chair ก็คือเก้าอี้ อเนกประสงค์ Magic Chair เดี๋ยวให้อาโมรีวิวสาธิตเลยครับ
ว้าว มาแล้วจ้า Magic Chair
ตัวนี้นะครับ Magic Chair Magic Chair คือเก้าอี้ ดูก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นเก้าอี้ที่จะพกพาไปไหนได้ง่ายมาก น้ำหนักของเก้าอี้ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ไม่ถึงกิโล มีสายสะพายให้หิ้วพกพาไปไหนได้ เราจะไปออกแคมปิ้ง จะไปเที่ยวไปเดินป้ายรถ เจอป้ายรถเมล์ไปวัดไปสถานที่มีคนเยอะต่างๆ เราก็สามารถกางออกมาตั้งนั่งได้เลย หรือจะ มีไว้ให้ผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับที่เมื่อย เราก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่ ครับ รับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโล โอ้ สบายเลยตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี แต่ตอนนี้มีคน เขาเหมาล็อตไปแล้ว สีดำ แต่ว่าอีก4สีเนี่ยเป็นสีจี๊ดจ๊าดทั้งนั้นเลย เป็นสีที่สวยงามทั้งนั้นเลยครับ มีสีแดง สีเขียว เขียวพาสเทล สีฟ้า ก็มีสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ราคา ตอนนี้ผมถือเป็นช่วงเปิดตัวแล้วกันนะครับ Magic Chair 1 ตัวราคา 999 บาท ส่วนตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 2 เนี่ยผมให้ราคา 500 บาท เบ็ดเสร็จแล้วราคาอยู่ที่ พันกว่าบาทเอง 1,400 กว่าบาท ตกตัวนึงไม่ถึง700 กว่าบาท ผมว่าคุ้มค่า คุ้มราคามาก แล้วเราสามารถพกไปไหนก็ได้ น้ำหนักเบา รับน้ำหนักได้ 150 กิโล แล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ตามการใช้งาน สามารถปรับสูงต่ำได้ นะครับ ตัวนี้ก็ อยากแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆได้มีพก ติด เราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย สะดวกเลยครับ ประหยัดเนื้อที่ ประหยัดเนื้อที่มาก กระเป๋าเป้ใบหนึ่งเนี่ยใส่ได้โอ้3ตัว4ตัวเลยครับ เก้าอี้นะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ
เมจิกแชร์ สะดวกซื้อเครื่องมือช่างก่อสร้างครบวงจรนึกถึงซุปเปอร์ทู www.supertoo.co.th ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะจ๊ะ ลาไปก่อนจ้า